สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ <laughs> จะมาแจก Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ บิ้วสี่ใช่ไหมเออ บิ้วสี่นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูของเพิ่มมา <coughs> โอเคครับของเพิ่ม
ใครทำลิงก์ให้มึง ใครทำลิงก์ให้มึงวะ
เพื่อน มึงไงทำลิงก์ให้เออเดี๋ยวจะลงลงเลขคลิปชั่นเป็นแล้ว อือโอเคก็เปิดคลิปเออเปิดช่องใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่าผมจะไม่ cast เกมแค่มาแจก map แล้วก็แจก Minecraft ที่มันมาใหม่ๆแล้วก็ map ที่แบบสนุกสนุกนะฮะ อืมโอเคก็ของมาใหม่เนี่ยครับ อันแรกเลยนะ เดี๋ยว อันนี้ครับผมก็จะเป็นธนูยาเลยเนาะ ก็ช่างมาแล้วกันนะครับแล้วก็บล็อกมาใหม่ของมาใหม่นะครับแล้วก็นี่ครับอันนี้คือไอที่ผมแบบแปลกใจมากมันคืออะไรนะครับ มันจะเป็นไอปลาที่กระโดดกระโดดแล้วมันจะยิงเรานะฮะ มันอ่ามันเหมือนที่อยู่ในมินิเกมนะครับใครเล่นมินิเกมอ่า ไอต่อบล็อกอ่ะให้ทันเวลาให้เหมือนนะอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วมันถ้าทำไม่ได้หรือทำพลาดจะโดนไอตัวตัวไอตัวนี้แหละยิงนะฮะ โอเคแล้วเรามาดูอันต่อไป มีอะไรอ่ะอ่าอันต่อไปครับผมก็จะมีอ่า บอสเอ้ยหรือว่าเขาเรียกอะไร พวก monster ตัวใหม่นะครับเนี่ยอ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับ monster ตัวใหม่แล้วก็ Wither Skeleton นะฮะอันนี้มัมมี่ใช่ป่ะ นี่ครับ Wither Skeleton นะฮะ อ่าอันนี้ก็จะมาใหม่นะครับแล้วก็อันต่อไปไฮไฮไลท์ของ Minecraft ภาคนี้เลยนะครับก็คือ Wither นะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองสร้างดูนะฮะ อ่าอันนี้คือไฮไลท์ของ Minecraft ภาคนี้เลยนะครับถ้ามีเสียงเข้าก็ ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผม cast ในรถนะ โอเค ไม่รู้จะสร้างได้ไหมเพราะว่าผม จะเปิดโหมดอะไรไว้ก็ยังไม่รู้นะฮะโอเค นี่ครับผมมาแล้วครับนี่คือ Wither นะครับ บิ้วซีของเรานะฮะผมก็ จะดีอย่างนี้นะครับ อ่าจะเหมือนกับ Wither Skeleton นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาฆ่ามันดูถือฆ่าได้มันชอบมุดดินนะครับ ไอตัวนี้นะฮะ
แต่รอบนี้หมดหมดไม่ได้แน่นอน
เออใช่มันมุดไม่ได้เนี่ยมันไม่ลอยขึ้นครับคุณผู้ชมสังเกตดูมันจะมุดดิน แต่นี่มันมุดไม่ได้นี่ฮะ อ่า
อันนี้มันเบทาโก
นี่ครับ
ที่เต้บอกนะมันซอยสิบสอง
อ่า นี่ครับเอาฆ่าไม่ <laughs> จะหนีไปไหนอ่ะไหนอ่ะน่าสังเกตดูครับท้องฟ้า จะอึมครึมหรือว่ามืดทีเดียวนะฮะ โอเคครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับ Minecraft ภาค ศูนย์จุดสิบห้า
ต่อตรงนี้
จุดศูนย์ เอ้ย ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าสิบ บิ้วสี่นะครับผมอ่าถ้าเกิดมีภาคใหม่เดี๋ยวผมมารีวิวแน่นอนแล้วก็ map นะฮะ map ก็จะมา เวลาผมว่างเนาะเพราะว่าผมมีคอมก็จะเล่นคอม <laughs> โอเคก็เป็น channel ใหม่ channel ใหม่นะครับผม channel เก่าก็ผมไปกดล้างเครื่องก็
นี่ไงขอลูกน้องมาเนี่ย
ถ้าเออเนี่ยครับถ้าเกิดมันใกล้ตายมันจะปล่อยลูกน้องก็คือ Wither Skeleton นะ เนี่ยฮะ
ร่างกายมันก็จะเป็นแบบนี้
แล้วร่างกายมันก็จะเหมือนไอ้คอมเดะเลยนะฮะ อ่าโอเคก็นี่ก็เป็นช่องใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ อ่าที่สำคัญคือผมจะไม่ cast เกมนะฮะ ผมจะแค่แจก map แจก Minecraft หรือรีวิว map หรือรีวิวอะไรเฉยๆครับพวกรีวิวของอะไรพวกเนี้ย นะฮะรีวิวของใน Minecraft หรือรีวิว map เออพวกเนี้ย นะก็ ฆ่ามันให้ตายก่อน ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ โอเคสำหรับ Minecraft ภาคนี้ก็รู้สึกว่ามาแรงมากนะฮะ
บิวห้าดีกว่านี้
ใช่เดี๋ยวผมจะมารีวิวบิวห้าด้วยนะบิวห้านะ
แค่ของก็ เอ บี ซี ได้ด้วย
ใช่สามารถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เป็นไรอะ
ตายไง
ตายอะไร
ตาย
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันมันมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็ระเบิดนะฮะ
มันมันอันแจกนะมาเม็ดเม็ดมั่วๆ
อ๋อ มันคืออะไรไม่รู้นะ โอเคครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับ Minecraft พี อี ภาคนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe นะฮะบายครับ กดไลค์นี่คือกดไลค์ใน YouTube นะบาย